ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้จะมาสอนวิธีการ เล่น Minecraft Server ในคืนแรกกันนะครับ โอเคฮะ อย่างแรกเข้าไปที่เว็บนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ เว็บ hamachi เดี๋ยวจะส่งให้คำอธิบายคำด้านล่างฮะ ดูที่ทางขวาเราจะเลือกเวอร์ชันอะไรก็ได้ฮะ เลือกไป แล้วเราก็จะเห็นสีเขียวๆดาวน์โหลดนะ เราก็คลิกไป แล้วก็เราก็รอให้มันดาวน์โหลดนะครับ โอเค ถ้าเกิดดาวน์โหลดขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ เนี่ยไอ้พวกนี้ แล้วถ้าเราจะเล่นเราก็กดเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดไป แล้วมันจะบอกให้สร้างอะไรนะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไป แล้วก็จะมีคำกดอะไรบางอย่างตรงข้างล่างตรงพิมพ์นะครับ ก็คลิกไป จากนั้นก็รอ ถ้ามันขึ้นมาเสร็จแล้วจะมีสองตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็คลิกที่อันแรก พิมพ์ไป พิมพ์อะไรก็ได้ฮะ พิมพ์ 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 แล้วก็ password password ครับ password กับ password นี้กับ password นี้มันเหมือนกันนะ ก็ใส่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็กดที่ create ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้ากดไม่ได้ก็ใส่ต่อไปนะครับ ถ้าใส่เรียบร้อยแล้ว สมมติอันนี้ผมสร้างนะครับ สมมตินี้คือผมสร้าง สร้างแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนนะฮะ เอาไปเพื่อน password อะไร ชื่ออะไรนะครับ เอาไปให้เพื่อนนะครับ โอเคนะฮะ เราให้เพื่อนมากดที่จอยตรงนี้นะฮะ ก็ให้เพื่อนทำเหมือนเดิมนะโหลด hamachi มาแล้วก็เปิดอันนี้ แล้วก็ตั้งอะไรแล้วก็คลิกไป แล้วก็มันจะมีสองเหมือนเดิมฮะกดจอยตรงนี้ให้เพื่อนใส่ password นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เยี่ยมนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ โอเคฮะ อย่างแรกเข้าไปที่ Google ก่อนเลย พิมพ์คำว่า Minecraft นะครับ แล้วก็คลิกที่ Minecraft ธรรมดานี่ครับ จากเว็บ minecraft.net นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะส่งคำอธิบายคำด้านล่างเช่นกันนะครับ โอเคฮะ จากนั้นก็ไปดูที่ ดาวน์โหลดทางขวานะก็คลิกไปนะครับ ก็ดาวน์โหลดที่ minecraft server .exe นะวงเล็บ802 kb นะฮะ ก็ดาวน์โหลดตรงนี้ไปนะฮะ โอเคฮะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยจะได้ตัวเซิร์ฟนี้มานะครับ เซิร์ฟนี้มานะครับ เราก็เปิดขึ้นไปกด run มันก็จะขึ้นอย่างนี้ว่าผมไม่ต้องกด run แล้ว Windows ของผมเซเว่นนะครับโอเคแล้วก็ปิดไป พวกนี้ถ้าเกิดเป็นโน้ตถ้าเกิดใครเห็น Notepad เป็นสีฟ้าแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็พอดีนั้นก็คลิกเข้าไป แต่บางผมไม่เหมือนนะ ถ้าใครเป็นเหมือนผมก็กด Notepad เซิร์ฟนะ แล้วก็มันจะบอกว่าไอ้สีขาวๆสีขาวเปียบเลยนะฮะ มันจะบอกว่า โน้ตไอ้เซิร์ฟจุด po อะไรนี่ครับ แล้วเราก็คลิกค้างลากไปใส่มันเลยนะครับ online mode มันจะเป็นคำนี้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราปรับคำนี้เป็นคำนี้นะครับ ถ้าเราไม่ปรับคำนี้ ถ้าเราไม่ปรับเป็นคำนี้ เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้นะครับ game mode 0อยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะสอนการเล่น OP นะ 50 คนก็ 50 คนก็คือเป็นคนอ่ะ เออเออจริงด้วย คนนะ ผมเอา 50 คนก็แล้วกันนะครับ monster ผมต้องปรับเป็น false อยู่ดี เดี๋ยวจะทำลาย map ที่กำลังทำนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรนะเราก็ดูข้างบนสุดมันก็จะบอกว่า FILE นะครับ กดไปแล้วก็กด save นะครับ ก็ปิดไปนะ ถ้าใครดูไม่ทัน ก็ช่างมันเถอะฮะ นะครับ ช่างมันเถอะ แล้วก็เปิดตัว save นี้ขึ้นมาได้นะก็พับเก็บนะ ตัวนี้ต้องจำเป็นเลยนะ ห้ามปิดมันเด็ดขาดนะ แล้วก็ต้องเปิด แล้วจากนั้นก็เข้า Minecraft เลย เข้า เดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นด้วยนะครับ โอเค เข้าไปที่ multi ฮะ แล้วก็ add server แล้วก็ add IP hamachi ของเรานะ ก็กด Ctrl V นะฮะ ถ้าเกิดของใคร Windows XP อ่ะ ก็พอดีเลยฮะ กดคลิก เนี่ย กดคลิกที่ IP ของเราฮะ มันจะมีของผมจะมีสองอันนะ เพราะว่า Windows 7 ถ้าเกิดใครเป็น Windows 7 ก็ copy ภาษีนะ ถ้าเกิดใครเป็น Windows XP ก็มีแค่อันเดียวนะ ก็คลิกแค่ copy อันเดียวไปนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้กด Ctrl V นะ แล้วก็กดตกลงฮะ กดตรงนี้นะ แต่ว่าผมกดเรียบร้อยแล้ว ผมไม่กดให้ดูอีกนะครับ โอเค ก็แล้วก็เข้าไปเลยฮะ นี่ครับ ก็เล่นได้ธรรมดานะครับ นี่ฮะ สมมติถ้าเพื่อนมาเข้าเซิร์ฟเรา เราก็ต้องตีเพื่อน ตีเพื่อนไปก็ได้นะครับ โอเคฮะ ถ้าจะให้เพื่อนเราต้องไปปรับ firewall อยู่นะครับ โอเคฮะ ก็เล่นได้มันธรรมดานะฮะ ก็เล่นได้ปกตินะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาสอนนี้กันอีกครั้งหนึ่งฮะ ไปที่สตาร์ทฮะ แล้วก็ไปตรงนี้ฮะ แล้วเลื่อนลงมาฮะ เราก็จะเห็นคำว่า เนี่ย Windows Firewall นะครับ คลิกเข้าไป ถ้าเกิดมันเป็นอันนี้มันถูก เราก็ไปคลิกที่ตรงนี้นะ ให้เราสมมุติมันยังเป็นถูก อันนี้อยู่นะ ถ้าเกิดมันเป็นติ๊กอยู่ตรงข้างล่าง แล้วก็เอาติ๊กออก ติ๊กออกแล้วก็มากากบาท มากากบาท แล้วก็กดโอเคฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ นะก็ปิดไปก็ให้เพื่อนเข้าเซิร์ฟมาได้นะ ถ้าเราปรับเป็นถูก แล้วก็ติ๊กไอ้ตรงข้างล่างที่ผมบอกนั่นแหละ จะไม่มีใครมาเล่นเข้าเซิร์ฟเราได้ เป็นบางทุกวันเลยฮะ ไม่มีใครมาเข้าเซิร์ฟเราได้ โอเคฮะสำหรับผมว่าสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะตัดไปฮะ ทีนี้ผมขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ